สรรหามาให้ดู nai phon สวัสดีครับ เอาเรื่องเกี่ยวกับเขมรอีกสักเรื่องนะครับ เรื่องนี้ขำก้ากเลยนะครับผม รายละเอียดในคลิป จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไร ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ nai phon ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับผม เขมรอ้าง สามสิบเอ็ด จังหวัดของไทยเคยเป็นของเขมร <laughs> เพจเขมรอ้าง สามสิบเอ็ด จังหวัด เคยเป็นของกัมพูชา คนไทยขำกรามค้าง บึงกาฬก็เอาด้วยเหรอ บึงกาฬเพิ่งเป็นจังหวัดเมื่อเร็วๆนี้นะครับผม เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์อย่างกว้างขวาง หลังจากเพจในกัมพูชาเพจหนึ่ง ได้โพสต์แผนที่พร้อมข้อความอ้างว่า สามสิบเอ็ด จังหวัดในประเทศไทย เคยเป็นของกัมพูชา ก่อนจะเสียดินแดนให้แก่สยาม โดยรายชื่อจังหวัดที่ถูกกล่าวอ้างนั้น ครอบคลุมตั้งแต่อยุธยาสุโขทัยไปจนถึงศรีเทพ เมืองโบราณที่มีความเป็นเอกลักษณ์ของไทย ที่น่าตลกไปกว่านั้นก็คือ รายชื่อยังรวมถึงจังหวัดบึงกาฬซึ่งเพิ่งได้รับการจัดตั้งเป็นจังหวัดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หรือว่าคริสต์ศักราช สองพันสิบเอ็ด ทำให้ชาวเน็ตไทยถึงกับขำก้ากว่า กัมพูชาเสียบึงกาฬตั้งแต่เมื่อไหร่วะ <laughs> สงสัยว่าจะล้ำข้ามเวลาไปอ้างสิทธิดินแดนในอนาคตแล้ว กระทู้ดังกล่าวถูกแชร์ในหมู่ชาวกัมพูชามากกว่า หกหมื่น ครั้ง พร้อมคอมเมนต์ที่เชื่อจริงจังว่าไทยเคยยึดดินแดนของพวกเขาไป ขณะที่คนไทยหลายคนเข้าไปแซะว่า ต่อไปคงจะบอกว่าอยากได้พนมรุ้งคืนด้วยมั้ง หรือแม้กระทั่ง ได้คืบเจ้าศอกได้ศอกเจ้าวา ผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์บางคนให้ความเห็นว่า ความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนเช่นนี้อาจเกิดจากการบิดเบือนประวัติศาสตร์ หรือการนำข้อมูลที่ขาดบริบทมาขยายความเกินจริง ซึ่งหากปล่อยไว้โดยไม่ชี้แจง อาจนำไปสู่ความเข้าใจผิดในวงกว้างทั้งในและนอกประเทศ ในยุคที่ข้อมูลถูกแชร์อย่างรวดเร็ว ความตลกก็กลายเป็นเรื่องจริงของใครบางคนได้ง่ายๆ ดังนั้นอย่าลืมเช็คข้อเท็จจริงก่อนกดแชร์นะครับ ไม่ใช่นะครับผม มันได้ทีมก็จะเคลมอ้างไปทั่วเขมรนะครับ ยิ่งอ้างเรื่องชายแดนเขตแดนเนี่ย มันเป็นคะแนนของตระกูลฮุน เล่นเรื่องนี้ได้ค่านิยมสูง เล่นไม่ง่าย แต่ก็ไม่ยากสำหรับเคมโบเดีย ท่านมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้ คอมเมนต์มานะครับ ขอบคุณทุกการรับชม แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ